สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวจิรวดีกิ่งแก้ว ชื่อเล่นคุณครูผักกาด ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลจุฬาวดี ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยประถมนิเทศ และกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กๆเคยทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไหมคะ และเด็กๆเคยทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อะไรบ้าง วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้รูปร่างเลขาคณิตนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเราเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง กระดาษ เอ สี่ ค่ะ กาวค่ะ และสุดท้ายนะคะ กระดาษสีค่ะ กระดาษสีที่เราตัดเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงรี รูปวงกลม ต่อไปเรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะใช้รูปสามเหลี่ยมนะคะ ทากาวลงไปค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ เด็กๆจะติดยังไงก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จจนเสร็จเลยนะคะ และกิจกรรมในวันนี้ชื่อกิจกรรมอะไรคะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยรูปร่างเลขาคณิตค่ะ และอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ หนึ่ง กาว สอง กระดาษ สาม กระดาษสี กระดาษสีของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษสีนะคะ เราจะใช้หนังสือพิมพ์ หรือกระดาษเหลือใช้นะคะ ที่มีที่บ้านนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ หรือจะแบ่งปันให้คุณครูและเพื่อนๆฟังก็ได้ค่ะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย